เอามีเหมือเสือไปเอา
สวัสดีครับสวัสดีกันเข้ามาอีกแล้วฮะอีกรอบหนึ่งครับ กลับมาสู่เกมครับค่ายของเพชรเกษมตู้แจ้คู่หูบัดดี้ มากันหลายรอบครับที่สนามสาทรสำหรับตู้แจ้ แจ้เนี่ยน่าจะเป็นคนถอดเสื้อส่วนตู้เนี่ยจะเป็นคนใส่เสื้อนะเกมเสิร์ฟอยู่ที่แจ้นะ เกมรับก็อยู่ที่แจ้เหมือนเดิม ตู้นี่น่าจะเป็นลูกข้ามหลักวันนี้น่าจะไม่ออกอาวุธกันมาก เพราะว่าเหลี่ยมนี้ถือว่าได้เปรียบพอตัว ขอบคุณสำหรับ21ท่านที่กำลังเข้ามาชม นะเป็นคู่ที่3แล้วครับ ทางด้านฝั่งผู้บรรยายนี่นักกีฬามาจากค่ายของสะพานพุทธ ยาวพม่าควงคู่กับ กัญชาสายเมาที่สนามสาทรจับคู่เฉพาะกิจ 0-2 ครับ บอสตุกเป็นกรรมการตัดสินชี้ขาด โอ้โห เตะ 1,100 ครับ น่าจะ ไม่เยอะน่าจะไม่นานครับคู่นี้น่าจะจบเร็วครับ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องนะ โอ้โห ดูครับ ขานอกเมื่อกี้ยังมีครับตอนนี้ 3-0 แล้วไม่น่าจะเหลือราคาแล้วครับ กัญชาเสิร์ฟครับ โอ้โห กะหยอดทางด้านของแจ้นะฮะ แจ้130 โลเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจริงๆนะ ถือว่าลงตัวนะครับถ้าเป็นตะกร้อเชิงเดี่ยวก็ถือว่า เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ใช้ได้อยู่ในประมาณ เกรด C นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทั้ง31ท่านด้วย ตู้แจ้เพชรเกษมครับ นะ
ฝั่งละ1,700
เจอ ยาวพม่าแห่งค่ายของสะพานพุทธจับคู่เฉพาะกิจกับ กัญชาสายเมาที่สนามสาทร 0-3 ครับห่างกัน3แต้ม เปิดง่ายๆครับตู้ โอ้โห 3-0 เนี่ยคือมันเป็นเรื่องยากครับ นะ แล้วตะกร้อเวทนี้ถ้าได้นำแล้ว คงไม่มีวันกลับครับ ดูครับ เปิดก็สเปซสปะครับจังหวะ ลูกทำ น่าจะอยู่ที่ฝั่งของยาวพม่า 90% นี่คือซันแบ็กเป็นสัดส่วนใหญ่นะและเกมเสิร์ฟของเขาเนี่ย อันตรายเรื่องเสิร์ฟฟรีด้วยเป็นงานถนัดของยาวพม่าแต่วันนี้เนี่ยเจอคู่ที่เป็นมิดฟิลด์เกมรับที่เป็นตัวชงให้เขา อย่างกัญชาผมว่าน่าจะสายนะ น่าจะไม่ประคับประคองได้ดีดูครับ แต่เกมฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือตู้แจ้ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับ เข้าช่องกลางครับแจ้ยกง่ายๆตู้ทำยังไง นี่ฮะ ความลงตัวของเขาเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าได้ซ้อมกันมาด้วยดีฮะ ซ้อมกันมาดีแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยล้นเลยฮะ เยอะ3-0ครับห่างกัน3แต้ม เข้าแล้วครับ ยกง่ายๆดูครับ ลูกซันแบ็กอันทรงพลังค่ายของสะพานพุทธ ยาวพม่า0-3ครับเปิดง่ายๆครับพี่แจ้ ดูฮะ ตู้เพชรเกษมเนี่ยยังไม่ออกจังหวะได้มากนะ เป็นงานที่จิบๆหรือเปล่าครับสำหรับค่ายของเพชรเกษม ฝั่งละ 1,100 บาทหรือเปล่า น่าจะมี 1,100 ขึ้นไปครับ ดูครับเกี่ยวมาครับตู้เพชรเกษมทำไงฮะนี่ฮะง่ายๆแล้ว แค่ประคับประคองจังหวะให้ข้ามครับไม่ต้องมีอลีลาอะไรมากมายครับ4-0ครับห่างกัน4แต้มแล้ว นี่ครับ ดูครับ จังหวะเกมรับเกมเสิร์ฟนะ ลูกลีลาลูกเหลี่ยม น่าจะอยู่ที่ฝั่งค่ายของเพชรเกษม แต่ลูกทำ ทรงพลังและอันตราย แต่เกมรับ ไม่เท่าไหร่น่าจะอยู่ที่ ยาวพม่าค่ายของสะพานพุทธ เกมหลักของยาวพม่านี่น่าจะเป็นลูกซันแบ็ก สนาม2ก็เริ่มเข้ามาแข่งขันแล้วครับ ทางฝั่งสนามกลางน่าจะเป็นทางด้าน ของลมแดงครับ ลมแดง101น่าจะเป็นเกมรับตรงนู้น0-4ครับกลับมาสู่เกม นะฮะดีครับ ดูครับ เขาเล่นง่ายๆครับ และไม่
ไปน้ำลายเยอะ
ของใคร
กระแจ้เลี้ยงไม่กินหรอครับ
เหลี่ยมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
พูดไปน้ำลายเต็มจอ
ดูครับ โอ้โหเกมเกี่ยว ดูครับเข้าช่องกลาง ยังเปิดได้ง่ายๆ ดูครับจังหวะ ไม่น่าจะรอดฮะ รอดยากครับค่ายของสะพานพุทธยาวพม่า4-1ครับห่างกันอยู่3แต้ม นี่ครับ โอ้ ก็ถือว่าทรงพลังในการเตะจริงๆสำหรับยาวสะพานพุทธ แต่อย่าให้เสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับยาวสะพานพุทธเนี่ย เสิร์ฟฟรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธหลักของเขาจริงๆสไตล์การเล่นของเขานี่คือหันหลัง45องศาให้คู่ต่อสู้ แล้วโยนลูกสูงๆสวิงด้วยหลังเท้าหนักๆถ้าใครเคยติดตามเขาบนกระดาน Facebook ทั้งสนามเดิมพันทุกสนามเดิมพัน น่าจะรู้จักยาวพม่าเสิร์ฟฟรีสไตล์ได้ดีว่าดี นะ แต่เหลี่ยมนี้เสิร์ฟแปร ผมว่าไม่น่าจะรอดดูครับ โอ้โหเกม <laughs> เพราะว่าเกมเสิร์ฟแปรเนี่ย มันกดดันคู่ต่อสู้ไม่ได้นะแล้วเกมเก็บเกมเกี่ยวมันอยู่ที่ค่ายของเพชรเกษม นี่ครับเข้าช่องกลางครับ ตู้แจ้ นะล้นมาแล้ว ยาวพม่า โอ้โห2-5ครับ ห่างกัน3แต้มเหมือนเดิมครับ นี่ฮะเข้าเล่นง่ายๆนะครับ ทั้งสองคนนี้ก็มาแทบทุกอาทิตย์ครับ นี่ฮะ ยกง่ายๆครับ โอ้โห อยากจะเจอคู่ไหนนะครับก็ติดต่อมาทางหน้ากระดาษ Facebook ของไก่แจ้กันได้เลยนะ ทั้งส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่เราเปิดทำการแข่งขัน เราจะออกตัวทางด้านการพนันก็ไม่ได้เพราะว่าที่แห่งนี้คือสวนสาธารณะนะครับ เป็นการ ขอให้พูดสงวนสิทธิ์คำว่าเดิมพันนะครับ ให้พูดคำว่าให้สงวนสิทธิ์คำว่า เป็นกีฬาเตะกระชับมิตรนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของสนามนะเป็นสนามสาธารณะ สามารถออกกำลังกายได้ทุกกรณี ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะครับมาเตะเล่นๆก็ได้นะครับ นะฮะเราก็พยายามสงวนสิทธิ์คำว่าสวนสาธารณะนะครับ แต่ขณะท่านที่มาท่านก็ ไม่ต้องเอายวดยานพาหนะที่เป็นรถใหญ่มานะครับเพราะพื้นที่จอดรถ มันค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอนะครับ น่าจะเอามอเตอร์ไซค์มาหรือไม่นั่งก็นั่งรถสาธารณะมานะครับบนถนนเจริญนคร นะครับ ดูครับกลับมาสู่เกมครับตู้แจ้ ดูฮะง่ายๆครับ แต้มมาหรือเปล่าครับโอ้โห ไล่ครับ โอ้โห สวัสดีทั้ง32ท่านด้วยสวัสดีคุณเกียรติศักดิ์ชัยชนะคาแคร์ สวัสดีทุกท่าน นะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะน่าจะเป็นคู่สุดท้ายหรือเปล่าครับ เป็นปิดประจำสัปดาห์นี้นะครับ เอาแล้วครับ ความประมาทเกิดขึ้นกับค่ายของเพชรเกษมหรือเปล่า5-5แล้วฮะ ดูครับยกง่ายๆครับ ยังไงฮะ โอ้โหตู้ฮะ ตู้แล้วตู้เลยฮะ มองพี่เลี้ยงข้างสนามแล้วครับ มองโจแล้วฮะ มองกันแล้วครับ6-5ครับ โอ้โหจังหวะอย่างนี้พลาดได้ยังไงฮะ ดูครับยาวพม่าได้ใจแล้วฮะ โอ้โห นี่แหละครับคือการประมาทนะครับการประมาทจริงๆนะก็ถือว่าเป็นเกมประมาทนะครับ คิดว่าจะประคับประคอง คิดว่าจะเกมเป็นเกมประคับประคองแต่ที่ไหนได้ฮะ ฝั่งคู่ต่อสู้เริ่มได้ใจแล้วครับนะ แล้วทางด้านของยาวพม่าเปรียบเทียบตัวเตะใส่กันเนี่ย ไม่มีใครเป็นรองครับ อยู่ที่เกมรับและเกมคุม7-5ห่างกัน2แต้มครับเสียแจ้ไปแล้วครับ นะตะกร้อในส่วนใหญ่เนี่ยเกมรับนี่คือหัวใจหลัก แล้วเวอร์ชันที่2ก็คือเกมทำนะครับเวอร์ชันที่3ก็ต้องมีสภาพจิตใจด้วย นะ ดูครับ แจ้อ้วนตู้บวกบอลตำกล้วยรอที่สนามสาธุบอกไก่แจ้ด้วยครับผมจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับดูครับ นี่ฮะคือความประมาทครับ ดูครับเขาได้ใจแล้วครับฝั่งตรงข้ามฮะ นี่ฮะไปแล้วง่ายหรือไม่ง่ายครับ จากสิ่งที่ง่ายเป็นสิ่งที่ยากแล้ว นะครับ5-9ครับ4แต้มแล้วครับ ดูครับ ได้ใจแล้วครับยาวพม่าโอ้โห ตอนเริ่มแรกเกมขึ้นมาเนี่ยทางด้านค่ายของเพชรเกษม แจ้เนี่ยพยายามที่จะเสิร์ฟก่อกวนเกมรับ ก็ถือว่าทำได้ผล แต่ไปกลางๆเกม หยุด ดื้อ นะหยุดดื้อไปใช่งั้นนะ10-5ครับ ห่างแล้วครับห่างกัน5แต้มครับ5-10ครับ เอาแล้วฮะโอ้โห โอ้โห 6-10ครับ โดนทางของเจ้าตู้สวนคืนจังหวะเดียวครับ ตังทอนโดนตังทอนของเจ้าตู้ ดูครับยาวพม่า แต่ก็ยาวพม่าตอนแรกที่จะไม่สู้แล้ว5-0เนี่ย เอาไปเอามาเนี่ย ค่ายเพชรเกษมช็อกตรงกลางเกมครับ นี่ครับ กล้าที่จะเล่นแล้วครับทางด้านของเกมเสิร์ฟ โอ้โห คืนนี้ต่อเนื่องกันที่ซอยสาธุซอย34ครับมีอีกหลากหลายเหลี่ยม มีอีกหลากหลายเหลี่ยมมีอีกหลากหลายแผลสโลแกนของซอย34สาธุ โดยนายห้างใหญ่เซเล็กคาแคร์ สโลแกนของเขาคืออยากเจ็บต้องเข้าไปนะครับ นะ ทำหน้าที่แอดมินตรงนั้นก็คือเป็นแอดมินพี่ไก่แจ้นะครับทำหน้าที่ประกบคู่และก็ดูแลการเรื่องได้เสียนะที่สนามสาธุประดิษฐ์ซอย34ครับ ช่วงเวลาช่วงหัวค่ำจนถึง เที่ยงคืนนะ ยังมีแผลจีบนอกรายการกันมากมาย สำหรับท่านใดที่อยู่ในบริเวณนั้น ก็สามารถกันเข้าไปรับชมมันได้ครับ นะ0-6ครับ10-6เข้าช่องกลางครับเสียแจ้เพชรเกษมทำยังไง6-0ครับ6-10เข้าหน้าซ้ายแล้วครับทำยังไงฮะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมนี้เนี่ยตอนแรกโผล่ขึ้นมาเนี่ย ค่ายของเพชรเกษมน่าจะเป็นต่อ ประมาณ 5-4 เตะไปเตะมาครับ ช็อกลมดื้อๆครับค่ายของเพชรเกษม นะครับลอดไปเลยฮะ ไม่น่าจะแก้ครับเซต2ครับ11-6ครับ เม็ดสุดท้ายหรือเปล่า ดูครับ ยาวพม่าทำยังไงครับเรียบร้อย นะเกม13หรือเปล่า เม็ดสุดท้ายครับ12-6เกม13ครับ แจ้เพชรเกษมยกง่ายๆให้เจ้าตู้ โอ้โห นี่ฮะคือความไม่เข้าใจกันครับ ท่านต่อต้น เกมอยู่ไหม <laughs> ไม่อยู่แล้วครับ นี่ฮะเข้าง่ายๆครับ กล้าเล่นแล้วครับยาวพม่ากล้าเตะเข้าช่องกลางแล้วฮะกล้าที่จะเลือกเล่นครับดูครับ จังหวะนักกีฬา คือ คือได้ใจเนี่ย นะจังหวะนักกีฬามันได้ใจครับ7-12ครับ เพชรเกษมเสิร์ฟ ดูครับ ทำยังไงถึงจะเสิร์ฟรบกวนครับ ดูฮะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกแล้วครับตอนแรกเนี่ยเอาไม่อยู่ฮะ นึกว่าจะเป็นเรื่องง่าย เอาไปเอามางานเข้าครับค่ายเพชรเกษม เช็คหน้ากว่าของเสียแจ้ครับ เจ้าตู้ทำยังไง นี่ฮะ โอ้โห เกมเก็บเกมเกี่ยวเนี่ยผมถือว่า ช่วงปลายเกมทางด้านของยาวสะพานพุทธเริ่มออกมาแล้วครับ นำห่างแล้วก็สามารถที่จะกล้าเล่น ดูครับ กัญชาทำยังไง ยาวสะพานพุทธโอ้โห ดูครับค่ายของเอกชัยบางบอนก็ยังไม่กลับนะครับ ก็มีอาการเหนื่อยล้าอยู่น่าจะพักสักพักหนึ่งก็น่าจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ทางด้านค่ายของ เอกชัยบางบอนค่ายของสะพานพุทธวันนี้ก็ถือว่าใจคนขายกุ้งก็มานะ7-12ครับนี่แหละครับ เกิดอะไรขึ้นกับทางด้านของแจ้ตู้ครับ ช็อกลมไปดื้อๆครับ ดูครับเข้าช่องกลางของตู้ล้นไปแล้วฮะเลยแล้วฮะ สวัสดีขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณกันอย่างมาก โอกาสหน้านะครับแอดมินแฮมน้อยร้อยจุด จะทำหน้าที่แอดมินแทนไก่แจ้ในบางครั้งคราวนะครับน่าจะเป็นทุกวันอาทิตย์ที่สนามสาทร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ